ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ark Survival Evolved on Mobile กันด้วยนะครับ พบกับผมนายชาบูครับ อี พี นี้เหมือนเดิมอะ ก็คือจะต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ ก็คือ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ผสมพันธุ์เจ้าม้ายูนิคอร์นนะครับ ซึ่ง ม้ายูนิคอร์นนี่ออกลูกเป็นตัวนะ ตอนนี้ผมก็เลยจะมาผสมไดโนเสาร์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนนะครับ แล้วก็นำไข่ไปฟักเนาะ ถึงจะได้เป็นตัวนะครับ นี่ผมก็ได้เตรียมมาแล้วเนาะ นั่นก็คือเจ้า Argentavis นั่นเองนะครับ จะเป็น Argentavis ดันเจี้ยนนะ
Okay. Yeah.
ก็ตอนแรกว่าจะทำเอ่อ เกี่ยวกับเอ่อการ ผสมพันธุ์การเลี้ยงลูกไข่เออการเลี้ยงลูกของเจ้ากีก้านะครับ เจ้ากีกาโนซอรัสนะ พอดีผมไปหามาแล้วนะครับ บินหลายภูเขาเลยก็ ไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะครับ ก็โอเค ก็รอก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือเปล่านะ ในโหมดออนไลน์ของผมนะ ก็เดี๋ยวจะบินหาต่อไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็นำ ไดโนเสาร์ที่เราจะทำการฟักไข่นะครับ เอามา ขังกรงไว้เหมือนเดิมเนาะ จากนั้นก็จะซื้อฟีโรโมนนะครับ เพื่อ ทำให้เวลาในการออกไข่ของเขาเนี่ยไวขึ้นนะครับ ฟีโรโมนก็เหมือนเดิมครับ สีเขียวก็คือใช้สำหรับ ไดโนเสาร์กินพืชเนาะ สีแดงก็ใช้กับไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ Argentavis เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องซื้อนี่ฟีโรโมนตัวนี้นะฮะ ห้าสิบ amber กันเลยทีเดียว โอเค อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะซื้อนะครับ ก็คือลูกอมเนาะ นี่ <laughs> ลูกอม สี่สิบ amber นะครับ ของเก่าก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะ แต่ก็ซื้อไปก่อนนะ โอเค ก็คือผมได้ไปศึกษาข้อมูลมานะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่องปัตตภีนะ อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้ฟีโรโมนแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ที่แอร์เนาะ ก็เห็นผมก็ได้ดูเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็เลย จะมาทำเนาะ มาลองดูกันว่าถ้าไม่ใส่ที่แอร์เนี่ยเลือดจะลดหรือเปล่านะครับสำหรับไข่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ enable wandering นะ กดให้เขาเดินนะ ปิดประตูก่อนนะ แล้วเขาออกเนาะ นี่ครับ เขาก็จะเดินเล่นของเขาอยู่นะ ประมาณนี้ เอาผมลืมใส่ฟีโรโมน ใส่ตอนนี้ทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่นะ ไม่รู้ใส่ตอนนี้จะทันไหมทันอยู่นะฮะ โอเคนะ เราก็รอจนกว่าไข่เขาจะตกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองเนาะ เป็นมุมมองนี้ดีกว่านะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ นี่นะครับ ก็คือการผสมพันธุ์จะมีรูปหัวใจอย่างนี้ขึ้นนะครับ นี่ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะ อ่า เราได้มาแล้วนะครับ สำหรับ ไข่เจ้าArgentavisนะ เดี๋ยวผมลองมาตั้งแถวๆนี้เลยนะ นี่ ก็เปิดที่กระเป๋านะครับ แล้วก็แตะที่รูปไข่เนาะ จากนั้นก็กดดรอปนะครับ อย่าไปกดกินนะ นี่นะ โอเคครับ เลือดไม่ลดจริงๆด้วยนะครับ นี่ ก็ขอขอบคุณช่องปัตตภีด้วยนะครับ เนาะ มีแต่ข้อมูลดีๆนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ ผมก็ บางอย่างที่ผมไม่รู้ผมก็ไปดูเขานะ โอเค เดี๋ยวเรา มาติ๊กออกกันก่อนนะ Enable Wandering นะ ฮ่าฮ่า จึ๊ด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  โอเค ถ้าขีดสีเหลืองด้านบน หมดนะครับ ก็คือเขาจะฟักเนาะ สลับกันนะครับ เมื่อเขาฟักแล้ว ขีดด้านบน การเจริญเติบโต ขีดด้านบนจะต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะโตเต็มที่เนาะ แต่ถ้าอยู่ในไข่เนี่ย ขีดด้านบนเนี่ยจะลดลงจน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาถึงจะฟักนะครับ ฮ่า ก็เหลืออีกสาม สามสิบวินะ เราจะมาดูครับว่าลูกArgentavisดันเจี้ยนจะเป็นสี ยังไงนะฮะ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ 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 โอเค ออกมาแล้วนะครับ เฮ้ย ลูกไก่ ลูกไก่ อ่า กดเคมก่อนนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ออกมาแล้ว โอ้โห ตัวเล็กกระจึงเดียวเองนะ <laughs> โอ้ โอ้โห สูงกว่าย่านิดเดียวเองอะ <laughs> อ๋อ นี่นะ โอเค เดี๋ยวใส่เนื้อให้เขาก่อนนะครับ ผมมีเนื้อมาไหมเนี่ย ลืมหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่มีเนื้อมาด้วย เราต้องรีบไปเอาเนื้อก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดเขาจะ ลดแล้วก็ตายนะ จืดจืดโอ้โห ตัวเล็กมากเลย เหมือนนกแก้วเลยไหม โอเค ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขีดค่า เออขีด ค่าเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะครับ ที่ขึ้นรูปสีเหลืองหก เอ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือขีดการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิมจะเป็นขีดสีชมพูเนาะ ผมเรียกว่าค่าสนิทแล้วกันเนาะ เมื่อค่า ด้านล่างเต็มนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์เวลาเราขี่เนาะ จะเพิ่มจำพวก damage เพิ่มประมาณสามอย่างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะใส่ลูกอมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เขาต้องการให้เราเดินพาเขาเดินเล่นนะครับ อีกสามสิบนาทีเนาะ ซึ่งผมจะใส่ลูกอมไปเลยนะครับ แล้วให้เขากินเนาะ หนึ่งเม็ด อ่า โอเค นี่นะครับ เราก็ สามารถ พาเขาเดินเล่นได้เลยนะครับ เวลาจะหมดไปนะครับ เวลาใส่ลูกอมแล้ว อ่า เดินมาลูกเดินมา ห่อ <laughs> โอ้โห สูงกว่าหญ้านิดเดียวเองอะ นี่ครับ หญ้านี้ยัง สูงกว่านะ โอ้โห ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ ต้องพาเดินไกลๆหรือเปล่าเนี่ย อะ อ๋อ น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ จากนั้นก็เป่านกหวีดให้เขาหยุดนะครับ นี่ครับ ขึ้นมา ยี่สิบสองจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ประมาณ ห้า ครั้งนะ ต้องทำประมาณ ห้า ครั้งนะครับ ถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่ครั้งที่สองเขาก็ต้องการให้เราแตะที่ตัวเขานะครับ ผมก็จะใช้เลยเนาะ ใช้นี่เลย โอเค จากนั้นก็กดแตะ ที่ตัวเขานะครับ โอเค โอเค หลังจากนี้เราก็รอให้เขาโตเนาะ เดี๋ยวผมก็จะ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็Argentavisของผมก็ใกล้จะโตเต็มที่แล้วนะครับ ลูก Argentavis ดันเจี้ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะ นี่นะ ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ลูกอาเจนเนี่ย ก็คือผมถ้าคนที่มีเวลาออนบ่อยนะครับ หรือว่าเวลาออนเยอะๆเนี่ย ก็จะง่ายหน่อยนะ ส่วนผมนี่ไม่ค่อยมีเวลานะ ก็เลยช้าหน่อยนะครับ นี่ฮ่อสีสวยสดใส ผมก็ได้ย้อมสีด้วยเนาะ เป็นสีม่วงนะครับ พอดีดูโฆษณาแล้วได้มานะครับ ก็เลยย้อมเลยนะฮะ ใกล้แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็กินถือว่ากินจุอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวรอเขาโตเต็มที่ก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ผมก็ใช้เนื้อสุกด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อดิบด้วยเนาะ แล้วแต่ให้เขาเลือกกินนะครับ นี่นะครับ เลเวลก็ได้มาที่ สี่ร้อยสามสิบแปด เนาะ เลือดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู stat คร่าวๆกันนะครับ ก็เลือดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า นะครับ stamina ได้มา ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห stamina นี่เหลือเฟือมากนะ ออกซิเจนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะ ออกซิเจนนี่ไม่น่าจะค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ไม่น่าจะได้ใช้เลยแหละ เพราะว่าอาเจนเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้นะครับ แล้วก็อยู่บนบกเนาะ เวลาเราขี่เขาไปลงน้ำนะครับ เราก็จะตกจากหลังเขาเนาะ แล้วเขาก็บินอยู่บนน้ำนะฮะ ซึ่งออกซิเจนนี่ไม่รู้จะให้มาทำไมนะ แล้วก็ค่าหิวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสอง นะ damage อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นี่นะ โอ้ลูก Argentavis นะ ใส่อานนะ อานผมก็ได้ craft มาไว้แล้วนะ โอเคครับ นี่ครับ สังเกตที่มุมขวามือนะฮะ มันจะมีเป็นรูปกำปั้นชนกันนะครับ นั่นก็คือค่าที่เราเลี้ยงดูเขาจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือค่าด้านล่างนะที่ผมเรียกว่าค่าสนิทนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะที่เราถ้าเราไม่ขี่เขาค่าตัวนี้จะหายไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองขี่เขานะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมไปขี่ตัวอื่นให้ดูนะครับ อย่างไดโนเสาร์ที่เราจับมาเนาะ เอาตัวแม่เขาก็ได้เนาะ นี่นะครับ ตัวแม่เขานะ นี่ครับ เวลาขี่ตัวแม่เขานะ จะไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นนะ ที่มุมขวาเนาะ แต่ถ้าเราผสมมาแล้ว แล้วทำให้ค่าสนิทหรือว่าค่าการเลี้ยงดูของเขาเต็มร้อยนะครับ นี่นะครับ จะมีรูปกระปั้นขึ้นมานะครับ เป็นรูปเอฟเฟกต์เนาะ มันจะเพิ่ม damage ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ นี่ก็สีสันสวยสดใสเลยนะฮะ นี่ ก็คือผมยังไม่ได้ผสมสีนะครับ ผมก็เลยได้สีฟรีมาก็เลยใส่สีฟรีไปเลยเนาะ <laughs> ก็เลยสีม่วงนะครับ ฮ่อ ก็สวยนะครับ อาเจนดันเจียนเนาะ นี่ครับ ก็ขี่ให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปดูการโจมตีกันนะครับ ตัวไหนดี มีตัวไหนบ้างเนี่ย อันนี้กีก้าเป็นตัวผู้เนาะ ผมก็ได้ไปจับมาแล้วนะครับ หาตัวเมียไม่เจอเลยนะ สำหรับกีก้าเนาะไม่มีไดโนเสาร์เลยเหรอแถวนี้ ที่เจ้าทีเล็กหน่อยนะ โอ้โห ตัวเมียด้วย เลเวลร้อยห้าสิบ โอ้ ตีตีก่อน มา ห้า นี่กัด กัดตูดครับ กัดตูด อุ๊ย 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 อุ๊ยเลือดก็ลดอยู่นะ มันก็ตีกับแมงมอสด้วยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มาดีครับ มาดีครับ ทีเล็ก มาสิ กัดตูดอยู่เนี่ย ฮัลโหล ไปไหนของมันเนี่ย เอ้ย ทีเล็กเอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ มา มาดิ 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 ก็ถือว่าโจมตีแรงนะฮะ เพราะว่า damage เพิ่มขึ้นตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หมาอยากโดนนะ จัดให้เขาหน่อยนะ <laughs> โอ้ มาสิ อาเจนเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ง่ายเลยนะ level up ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ up speed ไปนะฮะ ขึ้นมาสี่เลเวลเลย up speed อย่างเดียวนะครับ ผมว่าอย่างอื่นพอแล้วแหละ ผมขอเก็บไข่เจ้าทีเล็กหน่อยนะ ยังไม่ได้ไปจับเลยนะครับ เจ้าทีเล็กเนี่ย ไดโนเสาร์จะเต็มบ้านแล้วนะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นการผสมพันธุ์เจ้า Argentavis นะครับ ไดโนเสาร์ที่ ออกลูกเป็นไข่นะ ก็คือฟักไข่ก่อนเนาะ แล้วก็เราก็นำไข่เนี่ย ไปฟักอีกทีนะครับ น่า นี่ครับ ก็สีสวยสดใสเนาะ สำหรับ Argentavis ดันเจี้ยนนะครับ ห้า คลิปต่อไปผมว่าจะไปจับเจ้านกยักษ์นะครับ พอดียังไม่มีนกยักษ์เลยนะครับที่บ้าน ก็เลยจะไปจับเนาะ จะใช้อาเจนตัวนี้แหละ ลูกอาเจนนี่นะฮะ ตัวที่เพิ่งเกิดมาใหม่เนี่ยนะ จะไปจับนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องวิถีคนบ้าน N.Chra BU นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ